อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ตอนนี้อยู่ที่
อุทยานแจ้ซ้อนเย้
يا من صليت بكل الأنبياء يا من
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาพาทุกคนไปทัศนศึกษาทริป 2 วัน 1 คืนกับพวกเราที่โรงเรียนแจ้ซ้อนวิทยาและอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางกันนะคะ จะสนุกสนานแล้วก็น่าติดตามขนาดไหนไปรับชมกันได้เลย
سيدي صلاة وسلام.
สถานที่แรกที่เราจะไปกันนะคะ ทุกคนเราก็จะไปที่โรงเรียนแจ้ซ้อนวิทยานะคะ ก็จะพาไปดูงานที่โรงเรียนเขากันค่ะ เห็นว่ามีการทำเกษตรภายในโรงเรียนด้วย ไม่รอช้าไปดูกัน
A few moments later.
พอไปถึงโรงเรียนก็เข้าไปที่ห้องประชุมเพื่อที่จะไปพูดคุยพบปะกับผู้อำนวยการโรงเรียนนายวัชรินทร์ ก้านรงค์ชาญค่ะ
วิทยานะครับกลางนะครับอยู่ในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ
เรียนในยุคนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ จากโรงเรียนจิตต์ภักดีนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับและก็ยินดี
อันนี้เขาก็มีโชว์ให้พวกเราด้วยนะทุกคน น้องๆยังอยู่อนุบาลกันอยู่เลยอ่ะ น่ารักมาก เสร็จแล้วก็ไปดูแปลงเกษตรที่น้องๆนักเรียนโรงเรียนแจ้ซ้อนเขาทำกันนะคะทุกคน เห็นว่ามีเลี้ยงไก่แล้วก็ทำปุ๋ยหมักด้วย แล้วก็ signature หลักๆตรงนี้เลยก็คือแปลงนาข้าวนะทุกคน เขาก็ลองให้พวกเราได้ลงไปเกี่ยวข้าวด้วยนะคะทุกคน สนุกสนานแล้วก็คึกคืนกันมาก จากนั้นพวกเราก็ได้ไปเล่นกีฬาเชื่อมสัมพันธ์กับน้องๆกันด้วยนะคะ น้องๆน่ารักแล้วก็เป็นกันเองสุดๆ เสร็จก็บอกลาเตรียมตัวไปที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนค่ะ ระยะทางก็ไม่ไกลไม่ไกลจากที่โรงเรียนเลยค่ะ ขับกันไปแค่นิดเดียวก็ถึงแล้ว จะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมาก ต้นไม้ร่มรื่นสุดๆ สมกับเป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะตอนนี้อยู่ที่
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ อุทยานแจ้ซ้อนเย้
เดินทางเหนื่อยมาก แล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะไป
ถามว่าหนุกไหมก็หนุก เราก็จะไปน้ำพุร้อนไหมคะ
ใช่เขาจะมีกิจกรรมให้ทำกับข้าวกินกันเองด้วยนะคะทุกคน
อยากรู้ไหมว่าอร่อยหรือเปล่าก็รอชมนะคะ กินไม่ได้ก็ต้องกิน ถึงกินได้ก็ต้องกินนะคะโอเคบ๊ายบาย
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่
น้ำพุร้อน
โอ้โห เนี่ยทุกคนแบบคือว่าแบบเราก็แบบเหนื่อยกันใช่ไหมแต่ว่าแบบ
ใช่
ทุกคนแต่ว่าเราแบบมีความสุขกันมากๆเลยค่ะ
ก็เราก็ยังไม่เคยมาแจ้ซ้อนเลย
ใช่ เรายังไม่เคยมาลำปางด้วยค่ะแบบทำดีแล้วมากแบบอากาศเย็นสบายนะคะเพราะว่า
อันนี้ เป็นครั้งแรกด้วย
มันเป็นอุทยานด้วยเป็นการ
แล้วเราก็ มาพักที่นี่คืนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นเราจะไปทำกับข้าวกินกันด้วย
เราจะไปรอลุ้นว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ
And my thighs and my toes and my nose and my lips and my smile and my ears and my fears and my mind and my time and my friends and my foes and my trials and my health and my wealth and the love in my life and the fact that you set me a beautiful wife, for the good and the bad, for the strength that I had, for my mom and my dad, so much more I could add.
ช่วงค่ำเราก็ได้ไปพูดคุยเสวนากันในหัวข้อยินกันด้วยนะคะทุกคน จะบอกว่าได้ประโยชน์เยอะมากๆ
นะครับ
แล้วก็แอบหลอนด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เจอมากับตัวเลย ครั้งหนึ่ง4 ทุ่มแล้ว อยู่ตักวานี่แหละ เขาโทรมาครูมูซาเจ้า มาช่วยไล่ยินให้กรรมเจ้า ครูก็บอกว่าครูไล่ไม่เป็นงั้นขอใครก็ได้มาช่วยเจ้าลูกเจ้าเนี่ยโดนผีเข้า พักเดียว ออกไปเรียกครูบินตวน บินตวน ผมก็ไม่ค่อย ถนัดนะ พอดีมีเช็คมาปูสอยู่คนหนึ่งไปกัน3 คนที่ไม่ใช่คนนี้ โอ้โห จากผู้หญิงตัวเล็กๆเท่าบินกิสเนี่ยนะครับ แต่ว่านะครับเขาเป็นผู้หญิงไงจะไม่มีแรงเยอะขนาดนี้บอกเลย3 คนน่ะจับเนี่ยไม่อยู่อ่ะสะบัดแบบไปรั่วนะครับแต่ทีนี้นะครับมันมีอย่างหนึ่ง อัลกุรอาน สามารถที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้นะครับ เกิดผลกระทบได้เมื่ออ่านกุรอานไปนะครับนะอ่านอ่านอ่าน พอแล้วไม่ต้องอ่านแล้ว ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราเนี่ยไม่อ่าน เพราะมันอะไรสร้างความเจ็บปวด นะครับร้องแบบโอ้โหกระวนกระวายเลยกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะครับนะแล้วมีครั้งหนึ่ง ในสุเหร่าเลยรุ่นพี่เรานี่แหละ รุ่นก่อนพวกนี้ไม่นานเนี่ยใครรู้จักอบูมั้ง รู้จักท่านอบูใช่ไหม อันนี้แหละ ในสุเหร่าเลย เสียงจากเดิมที่เป็นเด็กหนุ่มเป็นเสียงคนแก่เป็นอะไรอะไรมากมายนะครับนะกว่าจะไล่ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน นะครับ นะสิ่งเหล่านี้นะครับบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องจริง มันมีผลกระทบกับมนุษย์จริง มันทำให้เขาเรียกว่าสามารถที่จะทำร้ายมนุษย์ได้จริง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับ กำหนดของอัลลอฮ์ว่าจะให้เกิดขึ้นหรือไม่
นอกจากจะได้พูดคุยกันในเรื่องหัวข้อยินแล้วเราก็ยังได้พูดคุยกับมุอัลลัฟนะคะ
ฉะนั้น การที่เราไปกลัวมัน
หรือคนที่เข้ารับอิสลามมา ก็ถามว่าเข้ารับอิสลามได้ยังไง แล้วก็อะไรที่ดลใจให้สนใจในศาสนาอิสลามค่ะ
อ๋อไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
อยู่กับปู่กับย่า
นักเรียนฟังนะชีวิต ความเป็นมุสลิมเนี่ยนะไม่ง่ายนะครับคนที่เขาไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวของมุสลิมเนี่ยนะชีวิตไม่ง่ายนะครับจะดูนะการทักเดทของเรานะครับอ่ะต่อเลยแต่น้ำตาจะไหลนิดๆเรียนฟังนะ
อยู่กับปู่กับย่าใช่ไหมครับ
อยู่กับปู่กับย่า แล้วเวลาพ่อมาแต่งงานกับแม่
ก็
คนที่สอง
โอ้
ก็เลยเข้ามามีพี่น้องไหมครับ
คืออย่างนี้ครับ พ่อผมมีเมียสองคนใช่ไหมครับคนหนึ่งเป็นพุทธคือแม่ของผมแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นอิสลาม
ใช่ อ่า อ่า
คือพ่อผมเขาเป็นอิสลามแล้ว
อ่า
แม่คนแรกเขาก็รับไม่ได้ว่าพ่อเป็นอิสลามประมาณนี้ก็เลย
อ๋อ เธอสองคนอยู่ที่เดียวกันไหม ตบกันกี่ครั้งครับตอน เห็นมันมีดึงว่าผมมีอะไรเนี่ย ที่แซวเล่นนะครับขอเราหน่อยครับ ขอเราหน่อย แนะนำหน่อยครับครอบครัวเราเนี่ยรู้จากอิสลามจาก ไบบิลเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะหนูคือว่าหมู่บ้านหนูอะทุกๆปีอะแบบเขาจะเผยแพร่ศาสนาอะไรแบบนี้ มันจะมีศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์อะไรแบบนี้หนูก็เลยแบบ เห็นคนในหมู่บ้านเขาเข้ากันหนูก็เลยเอออยากหนูก็สนใจแบบนี้หนูก็เลยอยากเข้ารับ
แล้วทำไมเราเลือกที่จะไม่เป็นคริสเตียนครับ
เพราะว่าหนูไม่เคยเห็นอิสลามแบบใส่ผ้าคลุมอะไรแบบนี้มันแปลกดี
อ๋อมันแปลก ใส่ผ้าคลุม บอกโอ้ยนี่จำวันที่เข้าได้ด้วยนะ
ปี 2540 ครับเข้ารับอิสลามครับ
2540
วันที่ 27 มกราคมครับผม
มาชาอัลลอฮ์
เวลาที่เข้าประมาณ 3 ทุ่มครึ่งครับผม
เสร็จกิจกรรมเราก็ไปดื่มโอวัลตินร้อนๆอร่อยๆก่อนนอน จากนั้นก็อาบน้ำเข้านอนเตรียมทำกิจกรรมในวันต่อไปค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ตอนนี้ก็เป็นวันที่2ของการทัศนศึกษาแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำกับข้าวกันใช่ไหมคะ
ใช
แต่ว่าทำไมถึงมาทำวันนี้คะ
่
กินไม่ได้ก็ต้องกิน ถึงกินได้ก็ต้องกินนะคะ
ก็เกิดปัญหานิดหน่อยค่ะ มีปัญหารถเสียของครูท่านหนึ่งค่ะ
เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงมาทำตอนนี้นะคะแล้วตอนนี้ก็เวลา
ใช่ ใช่ค่ะ
6:45 แล้วค่ะ เราก็จะเริ่มทำกันแล้ว
ใช่
ทุกคนไปรอชมกันเลย
หลังจากที่เราได้ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็จะนำเอาเมนูของแต่ละกลุ่มมานำเสนอให้กับคณะครูได้รู้ถึงความเด็ดของอาหารแต่ละอย่างที่ทำค่ะ
ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ อันนี้เป็นเมนูที่ผมตั้งชื่อให้ว่าผัดละหำปลาพริกแกงครับ ที่ผมตั้งอย่างนี้เพราะมีที่มาครับ ตอนที่เราผัดเนี่ยมันมีทหารไก่ชนิดนึงครับ เขาเสียสละชีพตัวเอง ลงไปคลุกกับดินครับ เราก็เลยให้เขาตั้งชื่อว่า ผัดละหำฝ่าพริกแกงครับ
จะมี3เมนูนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นอันนี้มีชื่อว่าลูกชิ้นทิ้งรักนะคะ
ยี่ห้อฮิปโปรสครับจะเพิ่มรสชาติให้เนื้อไก่ มีรสชาติที่กลมกล่อมครับ
A few moments later.
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ที่พักกันแล้วเนาะกำลังจะเก็บของแล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่มัสยิด เพื่อที่จะไปละหมาดกันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงมัสยิดอันฟาลาแล้วนะคะทุกคนก็มาละหมาดแล้วก็ร่วมรับประทานข้าวเที่ยงกันนะคะ บรรยากาศที่นี่อบอุ่นมาก อิหม่ามที่นี่ก็ต้อนรับเราดีมากๆเลยค่ะ พวกเราก็ร่วมพูดคุยกันเล็กน้อย พร้อมทั้งมอบของที่ระลึก ร่วมกันถ่ายรูป จากนั้นก็เตรียมตัวกลับโรงเรียนของเรากันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมทัศนศึกษา 2 วัน 1 คืนที่จังหวัดลำปาง บอกเลยว่าทั้งสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้น รวมถึงได้เสพบรรยากาศของธรรมชาติอย่างเต็มที่มากๆเลยค่ะ หากคลิปนี้ทางทีมงานได้ทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ
Got me turning to the heavens. Thanks to He for creating me, shaping me, sustaining me. Praises to the Rabbil Alameen. I'm blessed, I'm blessed. Praises to the Rabbil Alameen.